ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อำนาจฟ้องคดีความผิดต่อส่วนตัว วรรคหนึ่ง พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาทั้งปวง วรรคสอง แต่ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว ห้ามมิให้ทำการสอบสวน เว้นแต่จะมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบ ฎีกาสำคัญ ความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยใช้อาวุธตามปอมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ถือเป็นความผิดที่กระทำต่อรัฐ มิใช่ความผิดต่อส่วนตัว บุคคลผู้พบเห็นความผิดมีอำนาจกล่าวโทษผู้กระทำผิดต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้ดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดได้ และพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนดำเนินคดีต่อจำเลย ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิด โดยมิพักต้องคำนึงว่าผู้กล่าวโทษเป็นผู้เสียหาย หรือเป็นผู้มีอำนาจกระทำการแทนหรือไม่ ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย ความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม ความผิดฐานบุกรุกในเวลากลางคืน เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัว พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนได้ โดยไม่ต้องมีคำร้องทุกข์ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง โจทก์จึงมีอำนาจฟ้อง